สวัสดีครับ เดินมาอีกที่วันนี้เราพามากินกับ CASA Grill ร้านนี้ ตอนนี้คือเรามาตามรีวิวเพราะว่าที่ที่เกาหลีนะครับเขาเขารีวิวว่าร้านนี้ติด top five ย่านกังนัมตอนนี้เราอยู่ย่านกังนัมนะครับ เดินมาง่ายๆ คือเราเราขึ้นจากสถานีกังนัมมาเดินมาถนน แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมานิดนึง แต่เดี๋ยว location ยังไงเดี๋ยวผมแปะให้อีกทีนะว่ามันจะมายังไงได้บ้าง มาดูบรรยากาศร้านตอนนี้คือเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็น ยังไม่มีลูกค้าเลยเราเป็นลูกค้าเจ้าแรกที่มันมาทานนะครับ คือร้านนี้ดูราคากัน ก็มีหมูมีเนื้อ หลาย ๆ อย่างอยู่ในนี้ ราคาประมาณนี้ โอเค ไปเข้ามาข้างในกันครับ เดินเข้ามาร้านอยู่ชั้นสองนะ นี่ครับบรรยากาศร้านข้างใน เงียบเพราะยังไม่มีคน นี่นะ location ที่เราได้นั่งกัน ก็คือโดยรวมเหมือนเดิมครับ เกาหลีต้องมีเครื่องเคียงอลังการ เยอะแยะมากมายอลังการร้านแปดเดี๋ยวมี grill เดี๋ยวเนื้อมาเดี๋ยวเราดูครับเนื้อมีเนื้ออะไรบ้างมาแล้วนะครับ เนื้อ อันนี้เหมือนเดิมครับมีเจ้าหน้าที่มาทำให้นะ นี่ดูดูรายการเนื้อ
บอกว่าจริงๆต้องต้องบุ๊ก
อันนี้จานเท่าไหร่เธอ
สามสามแปด
สามหมื่นแปดพันวอนนะครับ กับเนื้อชุดนี้อ่าดูน่ากินทีเดียวเชียว
ประมาณพันกว่า
อุ้ยเนี่ยพี่สั่งครบหมดละ
ฮะ
ครบละ
ประมาณพันกว่าบาท
แค่เนี้ยเหรอ
ฉันสั่งแค่นี้ก่อนไปแค่นี้ก่อน แล้วก็มีหมี่หมี่เย็นหนึ่งอันแล้วก็
เนื้อน่ากินอยู่นะ ก็คือโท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 แล้วเท่าไหร่
ดูเมนูปะ
ชุดเนี้ย
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นตีว่าแสนหนึ่งสองพันเจ็ดร้อยบาท
ป้าดูค่ะหล่นเยอะมาก
น่ากินครับ ตอนนี้ข้างนอกมองไม่เห็นนะครับหิมะกำลังตกเบาๆ ไม่เบานะหนาแน่นแล้วตอนเนี้ยหิมะตกเยอะมาก นั่งกินวิวดีๆ หิมะกับเนื้อดีๆ มีผักให้กินนะครับ อืม ดูดี
เอาข้าวไปแล้ว
แล้วแต่เลยจ้า
สี่ถ้วยคนละถ้วยเหรอ
ลงไปแล้วนะครับ
เอาข้าวคนละถ้วยให้นะ
เนื้อสวยๆ อืม สีดูดีทีเดียวเชียว เนื้อก็สวยทีเดียวเชียว
นี่มาสามพี่น้องสี่
นี่โดยรวมมีหมี่เย็นมาใสๆนะครับ อากาศเย็นๆกินหมี่เย็นๆอร่อย
เนี่ยฉันไม่รู้ อันนี้คืออะไรเนี่ยเธอเนี่ย
ดูเครื่องจิ้มนะครับ
What what is this?
น้ำจิ้ม
พอกเหรอพอก
พก That is pork Iberico.
เนี่ย ฉันจะสั่งว่ามันคืออะไรวะ ฉันสั่ง
อ๋อไอเบริโกหมูหมูอิตาลีไอเบริโก
เอาไหม
หมูนอกอ่ะ
หมื่นเก้า
กำลังย่างนะครับ
ไม่มีผักที่ฉันชอบ
น่ากิน พร้อมกินแล้วครับเรียบร้อยละ
ฉันว่าร้านนี้ ร้านเขาเพิ่งเปิด
หนึ่งในห้านะครับคือร้านหนึ่งในห้า ที่ดีที่สุดในกรุง Seoul นะครับประเทศเกาหลี นี่ แล้วเราก็มีจิ้มเกลือน่าจะเป็นเกลือทรัฟเฟิลป่ะหรือเกลือพริกไทย
เราเข้ามา
นิดนึง อืม อืมเออ
มันล่ะ
นุ่มมาก เค็มเค็มไปหน่อยเกลือเค็มจิ้มน้อยๆแต่นุ่มมากอืม
แล้วมาว่าฉัน
ดึงดึงดึง อืม อืม อืมกิมจิต้นหอม เปรี้ยวตัดเลี่ยนดีมาก อืม กินกันเร็วๆนะครับ ซุป หมี่เย็น fresh สดชื่นมาก
เอาแบ่งมาหน่อย มันจะเลอะเทอะปะวะ
เยี่ยม แต่ดูต่อไปเราจะสั่งอะไรเพิ่ม อันนี้สั่งไข่มาครับไข่หม้อร้อนตุนตุนฟูฟู ร้อนร้อนฟูฟูมีชีสก็ง่ายด้วยโอ้เท่าไหร่นะไข่
ห้าพัน
ห้าพันวอนห้าพันวอนจริงเหรอ
ขายห้าพันนะห้าพัน ร้อยห้าสิบ
ไข่ห้าพันวอน อันนี้ก็ห้าพันวอน
ร้อยห้าสิบอ่ะ
บะหมี่เย็นห้าพันวอนเหมือนกัน แล้วก็ไม่แรงนะราคาไม่แรงแต่เนื้อเนื้อตอนแรกอ่ะคิดว่าแรงแต่พอกินแล้วโอ้อร่อย เด็ดเลย อ่าลองตักชีสมาชีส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  โอ้
เอาตักเอง นะ
can you
โอ้
โอ้ชีสโอ้โห
นี่ไงเธอ เดี๋ยว ดูละมุนในเมนูเธอ
นี่นะเมนู ห้าพันวอนเห็นเห็นไม่ได้หลอกไม่จกตา นี่
เนี่ยอันนี้พวกซุปนี่ก็ห้าพันหมดเลยนะซุปกิมจิซุปเนื้อเนี่ย
อืม อ้าวร้อนไหม โคตรร้อนดูบรรยากาศหิมะแรงๆดูหิมะแรงๆหิมะโคตรแรงตอนเนี้ย
อุ้ยแรงมาก
นี่มาดูเมนูนะครับให้ดูเมนูหลักๆเลยนะก่อนตัดสินใจกันมากินนะครับว่าแต่ละรายการมีอะไรบ้างอันนี้มีชุดเนื้อชุดหมูนะครับสองคนสามคน มีหมูกับเนื้อแสนหนึ่งอันนี้เห็นไหมเห็นชัดไหม อันนี้แสนหนึ่งนะครับต่อชุด อันนี้ก็จะเป็นห้าถึงหกคนแสนสามแปดเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมเราไม่สั่งแสนสามแปดเนาะชุดเดียวจบ แต่กินสามคนอร่อยนะครับอิ่ม อันนี้ก็เป็นชุด มีหมูมีหมูไอเบริโกด้วย หมูไอเบริโกคือ หมื่นเก้าพัน ต่อเซตเองนะ ใครอยากลองหมูไอเบริโกก็มีที่นี่ให้ลองกัน นี่ ซิกเอ่อหมูสามชั้น หมื่นแปดพัน บะหมู หมื่นเก้าพัน ตอนนี้พวกเบอร์เกอร์ ชีส อะไรพวกเนี้ยไข่ตุ๋นที่เรากินกันเมื่อกี้ห้า ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็พวกซุปต่างๆนี้ก็ซุปกิมจิอะไรเงี้ยห้าพันหมดเลยครับ ข้าวพันเดียวบะหมี่เย็นที่เรากินเมื่อกี้ห้าพันเหมือนกัน นี่รายการโชจู พวกโชจูก็เป็นห้าพันเหมือนกัน โชจูห้าพันโค้กสามพันเครื่องดื่มเบียร์ รายการอาหารต่างๆนะ มีไวน์ อันนี้อะไรอ่ะอ่าอันนี้ไวน์เป็นขวดก็มีนะครับ เนี่ยรายการอาหารโดยรวมแค่นี้ ถามว่ามากินคุ้มไหมคุ้มนะ ผมว่าเนื้อดีมาก เนื้อค่อนข้างดี ผมกินกันเรียบ ทุกอย่าง นี่ ใครมีโอกาสก็มานะร้านนี้ คาซา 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 เป็นรูปหมูอย่างนี้ หิมะกำลังตกสวยๆ ครับ ก็ จบกันตรงนี้เลยกับความอิ่มหนำสำราญกับเนื้อย่างหมูย่างวันนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ราคาไม่ได้ถูกแต่ราคาไม่ได้แพงมาก คุณภาพดี เนื้อนุ่ม นุ่มละลายเลยแหละ นุ่มแต่ไม่แบบมันเลี่ยนนะ ผมผมไปกินที่ ญี่ปุ่น เนื้อวากิวมันจะมันเลี่ยนมาก แต่นี่คือแบบ กินแล้วไม่เลี่ยน กินแล้วอร่อยนุ่มหนึบหนึบนุ่มๆ โดยรวมอร่อย กับซอสเครื่องปรุงหลายๆอย่าง กับองค์ประกอบอย่างอื่นอย่างเช่นซุปหมี่เย็น ไข่ตุ๋นอะไรเงี้ยมันก็มีแล้วมันก็ไม่ได้แพงมากอันนั้นพวกนั้นไม่ได้แพงเวอร์นะ แต่ผมว่าเนื้อมันแพงด้วยคุณภาพของมันจริงๆ ยังไงใครจะมาก็มาร้านนี้ได้อยู่แถวกังนัม ผมไม่แน่ใจมีสาขาอื่นหรือเปล่า แต่คิดว่ามีที่เดียวนะ เราก็ไล่ตามหาว่ารีวิวของ สองพันยี่สิบสาม Top ห้า ร้าน หมูย่างเนื้อย่าง ในกรุงโซลนะครับ ไม่ใช่ในกังนัม หนึ่งในนั้นคือร้านนี้ เรามาลองร้านนี้แล้ว เราคิดว่ามันดี มันเด็ด ยังไงเพื่อนๆ ถ้าอยากมาเกาหลี มีโอกาสมาเที่ยวกัน มาลองร้านนี้นะ วันนี้ bye bye ไปก่อน คลิปสั้นๆ แนะนำหนึ่งร้านถ้วนๆ เดี๋ยวเผื่อจะมีอันอื่น ไปกิน เราจะแชร์ประสบการณ์อีกนะ สวัสดีครับ หิมะสวยๆ เห็นบ้างไม่รู้ แต่หิมะกำลังลงเลย ครับผมเจอกันอีกรอบหลังจากเราเมื่อกี้เราไปกินเนื้อย่างกันแล้วนะครับ เราก็มาต่อที่ช้อปปิ้ง ที่ อยู่ที่ Express Bus Terminal นะครับ Hanam Line ซึ่งจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่มากเหมือนแพลทินัมบ้านเราเลย คล้ายๆแพลทินัมของถูกมากของถูกมากๆเลยครับ เนี่ยถ้าเกิดเราเดินทางมานะ อันเนี้ยครับ เราจะมา ทางที่ Subway Line สามเจ็ดเก้า เราเรามาสายไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ดูว่ามาที่ Express Terminal อันเนี้ย เนี่ยมาตามนี้เลยครับเนี่ย มาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นสุดลูกหูลูกตานะครับ อันนี้ผมอยู่กึ่งกลางนะครับ เดินไปนี่ประมาณสัก หกเจ็ดร้อยเมตรอ่ะ แล้วก็ยังเดินไปนี่สุดลูกหูลูกตาอีกหกเจ็ดร้อยเมตร แถวนี้นะ มันจะเดินไปซึ่งมีสองถนนนะครับ มีเลนนั้น กับมีเลนนี้ เสื้อผ้ามันจะมีหลากหลาย มีของวัยรุ่น มีสไตล์ ของคนโตหน่อย จะเป็นสายวัยรุ่นก็มีเยอะ ของผู้หญิงเน้นผู้หญิงนะ ผมเดินไม่ค่อยเจอของผู้ชายเท่าไหร่ อย่างเงี้ยร้านเนี้ยเป็นร้านเสื้อผ้าแบรนด์ของ ของที่นี่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถูกมาก คุณภาพดีถูกมาก แล้วเวลาซื้อเนี่ย ของแต่ละตัวราคาลดถูกมากครับ อย่างเงี้ย เสื้อผ้าแบบเนี้ยตัวละ หมื่นเก้าเนี่ยมันเหลือหมื่นเก้าเองนะ เนี่ยอย่างที่ลูกสาวใส่ เนี่ยเจ้านายใส่ สวย เนี่ยเหลือเท่าไหร่
ไม่แต่นะก็ใส่ได้ตลอดนะ
เนี่ยถูกครับ เสื้อผ้าคุณภาพมากเนาะธรรมดา ธรรมดา เนี่ยเหลือตัวหมื่นเก้าเกงยีนตัวละหมื่นเก้าร้านนี้คือผมก็โดนกันไปหลายหลายตัวนะ เจ้านายสองคนเลือกกันยังไม่เสร็จเลยนะ น่าจะล้มละลายกับร้านนี้เยอะ เนี่ยเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับ จากตัวละสองแสนเหลือเหลือสามหมื่นเก้าอะไรเงี้ย เนี่ยครับ ดูราคานะ เนี่ยจากแสนสี่ เหลือหกหมื่นแสนห้าเหลือหกหมื่น ซึ่งเป็นเสื้อผ้าแบรนด์นะครับ แล้วก็คุณภาพเขาดี ผมน่าจะโดนไปสามสี่ตัวแล้วมั้งนะสองสามคนนะ สวยดี ตกลงเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
พัน
เจ็ดเก้า
สองพัน
ฮะ
เจ็ดเก้าจาก
เหลือเจ็ดหมื่นเก้าพัน
จากหมื่นหมื่นแปด
ฮะ
สองพันสี่สองพันสี่พี่
เอ้ยแสนแปด
จากแสนแปดเนี่ย
แต่ดูหนังเลย
อืม
ไม่แต่มันใส่ได้ยาวนะมันเพิ่งอายุสิบห้ามันก็ใส่ได้อีกนานนะเธอ
แล้วมันถอด
ซื้อกี่ตัวละ สิบตัว ยี่สิบสามสิบสี่สิบ เนี่ยแนะนำนะ สาวๆมาผมว่าผมก็มาเกาหลีหลายรอบผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก ผมว่าที่เนี่ยเยอะมากและราคาดีจริงๆ ราคาถูก ถูกกว่าทางข้างนอกเยอะ เยอะไหมไม่เยอะถูกกว่าฮองแดฮองอีกสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูผมคุ้นชินกับพวกแถวฮองแดฮองแดจะเป็นเสื้อผ้าแบบโหลๆทุกร้านขายเหมือนกัน แต่ว่าที่เนี่ยไม่เหมือนนะ ดูดูมีสไตล์แฟชั่นที่ดีกว่า เนี่ยมีเยอะแยะครับ มีของ มากมาย ผู้หญิงต้องมาโดนกันนะครับแถวเนี้ย เยอะจริงๆ ไกลมากเนี่ย สุดเดินสุดเลย ผมมาเดินเป็นชั่วโมงแล้ว ผมได้แค่ซอยเดียว อันนี้กำลังเริ่มซอยที่สอง เนี่ยมาดูมาตามกันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตลาดเนี้ยอยู่ที่ Bus Express Terminal นะครับ อันนี้ Bus Express Terminal ทุกท่านมาที่นี่ได้ แล้วก็เดินทางมาที่นี่ได้ด้วยสายเจ็ดสายสาม รถไฟนะครับ รถไฟ หลายหลายสายสามสายนะที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้ย้อนกลับไปดูอีกทีนะครับ นี่ ไปไหนได้บ้าง Express Bus Terminal นะครับ นี่ สามเจ็ดเก้า มาได้สามสายแล้วก็มาที่ X มีมาที่สถานี Express Bus Terminal ซึ่งเราเดินออกมาจาก Express Bus Terminal ออกออกที่ทางออกที่ แปดขีดหนึ่ง หรือ แปดขีดสอง เมื่อออกทางทางออก แปดขีดหนึ่ง แปดขีดสอง จะตรงมาที่ตลาดนี้เลยครับ มาดูมาชมกันนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยโกโต ตลาดในชื่อว่าโกโตโซนโกโตมอล มาดูนะ อ่าอันนี้หลังจากกินอิ่มแล้วก็มาเดินย่อยกัน คลิปนี้ปิดคลิปแค่นี้ก่อน พาไปกินแล้ว พามาช็อปแล้ว ครบสูตรครับ ที่เหลือกลับไปนอนพักผ่อนพรุ่งนี้เที่ยวต่อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ